คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานเป็นการให้ชนะ การให้ทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัว จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาญาติและ เทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วครับท่านผู้ฟังขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นะฮะ แน่นอนครับ เราก็เคว้งคว้าง เทงเต็ง เคว้งคว้างแล้วก็เท้งเต้ง นะ ถ้าเป็นเรือก็ไม่รู้จะจอดที่ตรงไหน ถ้าเป็นสวะก็ไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าลอยเท้งเต้ง ใครเป็นอาจารย์ภาษาไทยที่นี่ก็ช่วยบอกด้วยว่าผมพูดผิดหรือพูดถูก แต่ผมชอบคำคำนี้ นะเท้งเต้ง เคว้งคว้าง แตกต่างกันยังไงระหว่างเคว้งคว้างกับเท้งเต้ง เคว้งคว้างใช้กับเรือเท้งเต้งใช้กับสวะนะก็ว่ากันไปแต่ว่า มันในรูปแบบเดียวกัน กับคือคนหลักลอย ไม่มีหลัก ลอยไปลอยมาไปเรื่อยๆเอาบางคนบอกไม่เห็นสนุกเลยมีนะไปฟังธรรมะเจ้าสนุกนะฮะ โอ้ ฟังธรรมะเจ้าสนุก หรือว่าจะฟังธรรมะเพื่อรู้เหตุผล ฟังธรรมะคือฟังเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะได้รู้เหตุรู้ผล ไม่ใช่เพื่อจะได้สนุก ผิดแล้วนะฮะเข้าใจผิดนะมีขึ้น เอาตกลง ถ้าลงมีวิญญาณ วิญญาณมีสองอย่างนะฮะปฏิสนธิวิญญาณกับปวัตติวิญญาณ แต่สังขารที่เป็นปัจจัยเกิดวิญญาณในที่นี้หมายถึงเป็นปัจจัยเกิดปฏิสนธิวิญญาณ ส่วนปวัตติวิญญาณนั้นมันเกิดต่อจากปฏิสนธิถ้าไม่มีปฏิสนธิวิญญาณปวัตติวิญญาณก็ไม่มี นี่ครับ มันเหมือนอย่างกับอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารเพราะไม่รู้ ทำให้เกิดความคิด ความคิดที่เกิดขึ้นครั้งแรก นั่นแหละครับคือสังขาร ความคิดที่เกิดขึ้นครั้งแรกนั้นพูดตามภาษาธรรมะก็เรียกว่าปุพพเจตนา ถ้าไม่มีปุพพเจตนามุญจะเจตนาก็มีไม่ได้ ถ้าไม่มีปุพพเจตนานะมุญจะเจตนาปรัชนาก็มีไม่ได้ครับในอารมณ์เดียวกันเพราะฉะนั้นขอให้เราได้เข้าใจนะครับอวิชชาเป็นปัจจัยคือสังขารสังขารในที่หมายถึงปุพพเจตนา สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณในที่เขาหมายถึงปฏิสนธิวิญญาณ เพราะถ้าไม่มีปฏิสนธิวิญญาณปวัตติวิญญาณก็มีไม่ได้วิญญาณแบ่งออกไปสองนะฮะ ปฏิสนธิวิญญาณเกิดในภพนั้น นำถ้าทำหน้าที่เป็นสนธิแล้วหมดหน้าที่แล้วเหลือจากนั้นก็เป็นปวัตติวิญญาณ อันนั้นวิญญาณที่ เป็นผลของสังขารคือสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณก็เป็นผลวิญญาณที่ผลในที่หมายเอาปฏิสนธิวิญญาณ ทำบาปได้ปฏิสนธิวิญญาณนะ ได้ไปสนธิวิญญาณ ก็คือเกิดใน ทุคติอบายภูมิสี่ทราบแล้วนะฮะ ทุคติอบายภูมิสี่นรกเปรตสุรกายดิรัจฉานเนี่ย ทั้งสี่ภพสี่ภูมิเนี่ย ปฏิสนธิด้วยอุเบกขา สันติรณะอกุศลนั่นหมายถึงผลของอกุศลนำเกิด ตอนนี้ผลของอกุศลนำเกิดในทุคติ ในอบายภูมิ ต่อมาก็เป็นปุญญาภิสังขาร ปุพพเจตนาที่คิดทำบุญ แล้วก็ได้ทำบุญลงไปก็ได้ปฏิสนธิวิญญาณที่เป็นผลของกุศล ตอนนี้ปฏิสนธิวิญญาณที่เป็นผลของกุศลมีสองจำได้ไหมฮะ ที่ไม่ประกอบด้วยเหตุกับที่ประกอบด้วยเหตุ โอ้จดไว้มันอยู่หน้าไหนวะเนี่ย <laughs> เอ้ว่าจดไว้ใช่ไหมมันอยู่หน้าไหนอ้าว อยู่คนละเล่ม ที่แล้วไม่ได้เอาเล่มที่จดมา โอ้ยยุ่งมากพอสมควรนะ ฉะนั้นจึงต้องฟังบ่อยๆนะท่านผู้ชมครับ ธัมมะนี้ ไม่ได้เรียนเพื่อความบันเทิง ธัมมะนี้เรียนเพื่อให้รู้หลัก ฉะนั้นหลักของอวิชชาเกิดขึ้นมาได้เพราะมีอโยนิโสมนสิการ เมื่อมีอโยนิโสมนสิการก็เกิดวิชาเมื่อเกิดวิชาก็เป็น ปัจจัยให้เกิดปุพพเจตนา นั่นความคิดนะของคนเราเนี่ย มันคิดอยู่ได้สองคิด คิดในทางทำบาปกับคิดในทางทำบุญ ให้เข้าใจไว้อย่างนี้นะ คิดในทางทำบาป เรียบร้อย นับตั้งแต่ ปุพพเจตนาเรื่อยไปช่วงทำบาปเสร็จ คิดทำบุญ นะบุญมีสองอย่างเห็นไหมครับ บุญขั้นชั้นกามบุญชั้นรูปประพรหมอรูปพรหม เอาบุญขั้นชั้นกามก็อาศัยปุพพเจตนาที่เป็นกุศล นะอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเอามาทำบุญเรียกว่ากามกุศล เอากามมาทำบุญ วัตถุกามกิเลสกามทำบุญด้วยวัตถุกามทำบุญด้วยกิเลสกามนี่คือกามาวจรกุศลยังผลให้เกิดในกามสุคตินะมนุษย์หนึ่งเทวภูมิหก นี่คือเรียกว่ากามาวจรกุศล กุศลที่เอากามมาทำบุญ มีวัตถุกามกับกิเลสกาม เอาวัตถุมาทำยังไม่พอนะเอากิเลสใส่ลงไปด้วย นึกออกไหม แหมอุตส่าห์ สรรหาข้าวอย่างดีมานะข้าวอย่างดีนี่เป็นวัตถุนะฮะ กามก็คือเป็นที่น่าใคร่ที่น่าปรารถนา อุตส่าห์หามานะเอาอย่างดีเลยนะ เราใคร่ยังไงปรารถนาหามาได้แล้วก็ทำบุญ อันนี้เป็นวัตถุกาม แต่ว่ากลัวจะ ได้บุญน้อยเลยอธิษฐานลงไป จะประคุณขอให้เกิดในชาติหน้าจะให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มันช้าไปหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนช้าไปอีกแกว่งแขนให้ได้เงินล้านเอาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เอานั่นเลยนะ นี่แหละครับ เอากิเลสทำบุญด้วย ไอ้กิเลสตัวนี้คืออะไรครับอวิชชา กับตัณหาเห็นไหมครับ อวิชชาคือไม่รู้ความเป็นจริง กับตัณหาอยากได้ไม่รู้ยังไม่พอนะอยากได้อีกต่างหาก อันนั้นจึงเรียกว่าทำบุญด้วยกิเลส วัตถุก็มีอยู่แล้วเอากิเลสทำบุญลงไปด้วยอีกนะฉะนั้นบุญครั้งนี้จึงเรียกว่าวัตตกุศล ได้นะฮะ แต่มันไม่พ้นจากเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดให้เข้าใจอย่างนี้ แต่ที่ทำบุญอย่างเนี้ย ผลปรากฏว่า <coughs> มันได้ผลสองอย่าง ผลของบุญที่ไม่ประกอบด้วยเหตุกับผลของบุญที่ประกอบด้วยเหตุ ทราบแล้วใช่ไหมผลของบุญที่ไม่ประกอบด้วยเหตุเป็นไง ทำอย่างเสียไม่ได้ทำแล้วเกิดเสียดาย ความเสียดายนะไปเกาะกินบุญจนกระทั่ง หมดเหตุ เหลือปัจจัยที่จะทำให้เกิดในสุคติดังนั้นผลของบุญที่ ไม่ประกอบด้วยเหตุ นำเกิดในกามสุคติ เป็นใบ้เป็นบ้าบอดหนวกอ้าวดูสิครับ วิญญาณที่ทำหน้าที่เกิดในกามสุคติ แต่เป็นไงครับเป็นใบ้เป็นบ้า นะวงเล็บปัญญาอ่อนไว้ให้นะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญคือ วิปริตทางเพศพิการ นี่แหละครับ บุญนำเกิด แต่เหตุให้สมบูรณ์นั้นถูกเบียดเบียน บุญนำเกิดแต่เหตุที่เกิดความสมบูรณ์นั้นถูกเบียดเบียนด้วยอกุศลในขณะที่ทำเสร็จแล้ว ทำแล้วเกิดเสียดาย แต่ก่อนนึกถึงตัวเล็กๆของผมอะ พอให้ทาน อ๋อ มาให้ทานเสร็จสับแล้ว <coughs> พอตอนเย็นแล้วก็ไปอาบน้ำตักน้ำด้วย ปรากฏว่าคนที่ขอทานมานั่งกินเหล้าหน้าที่ท่าน้ำเราก็ไปบอกพ่อพ่อไอ้คนที่มาขอทานพ่อให้ตังค์มันไปนะมันไปนั่งกินเหล้าหน้าบ้านคนละคนลูกคนเดียวกันเถียง คนที่พ่อทำบุญเขาไม่กินเหล้า เห็นไหมฮะ พ่อไม่ได้ทำบุญให้กับคนกินเหล้า ถูกก็เปล่าพ่อพูดถูกไหม นั่นแหละ นะ ตอนนั้นเขาไปทำบาปแล้วลูกเขาไม่ใช่คนนั้นนะครับ <laughs> เห็นไหมฮะ จำได้ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดไม่มีปัญญาอย่างพ่อ ก็แช่งมันไปเลยกูหลงให้มันนะมันเอากลับไปกินเหล้าเห็นไหมฮะทำบุญมีปลื้มปิติคงไม่ถึง5 นาที แต่ไอตอนแช่งนี่มากกว่า5 นาทีนะ และไอ้ส่วนที่เกินกว่า5 นาทีนะมันไปเบียดเบียนบุญกุศลที่ทำเหลือแต่บุญที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ เวลาปฏิสนธิก็ ปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ นำเกิด ในสุคตินะเป็นมนุษย์ แต่เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิดพิการตั้งแต่กำเนิดตาบอดตั้งแต่กำเนิดแขนขาดหายไปข้างหนึ่งเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นความพิการ รวมถึงพิการทางเพศ อันนี้หลายสาเหตุแต่ว่ามันมีปฏิสนธิดวงเดียวกันคืออเหตุกะกุศลวิบาก นำปฏิสนธิในสุคติที่พิการใบ้บ้าบอดหนวกฉะนั้นเวลาเราเห็นนะเห็นคนพิการใบ้บ้าบอดหนวกเรารู้งี้ปุ๊บแล้วเนี่ยแทนที่เราจะโกรธขยักขยงใช่ไหมครับเรากลับเมตตาสงสารเขา นั่นแหละครับโยนิโสมนสิการเกิด ปัญญาเกิดความปรารถนาดีต่อกันก็เกิดนะ อ้าวตกลง ความวิปริตทางเพศด้วยนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ จดไว้บ้างก็ดีนะครับ สำหรับท่านที่จดแล้วก็ไม่ต้องจดหรือจะจดอีกก็ได้นะ <laughs> ไม่เป็นอะไร <laughs> อย่าอายผมนะครับเวลาจดแล้วจดอีก <laughs> ผมชอบพูดกันเศร้ายาวแย่เล่น เพราะว่าการจดก็ช่วยจำ ใช่ไหมฮะ การจดได้ช่วยจำนะเวลานึกไม่ออกเมื่อไหร่ก็มาเปิดดู ขนาดผมอาบน้ำเนี่ยนึกอะไรได้ยังต้องรีบมาจดไว้ก่อนแล้วเข้าไปอาบต่อนะฮะ เพราะเขตหลายครั้งที่เราบอกเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวไปจดพออาบน้ำเสร็จแล้วกลับมานึกไม่ออกแล้ว ฉะนั้นจำไว้แล้วไม่ต้องอายใครนะแม้ผมพูดนี่ผมก็ไม่อายเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็มีประโยชน์นะครับ นะคิดอะไรได้ปุ๊บนะรีบจด นะ แล้วก็จดแล้วมันก็ช่วยความจำเวลานึกไม่ออกเมื่อไรแล้วก็มาเปิดดู แล้วช่วยเราความจำได้ก็ช่วยเข้าใจ จำได้ก็ช่วยเข้าใจ เข้าใจก็ช่วยให้ทำให้หยิบเอามาใช้ได้ง่ายขึ้น มันเหมือนเราจำว่าไอ้ตรงนี้เราไว้ตรงนี้จำไว้ตรงนี้จำได้หมดนะฮะเวลาจะใช้หยิบได้ถูกต้องเลยนะหยิบเอามาใช้ได้ถูกต้อง ความจำเนี่ย มันเหมือนนะครับจัดระเบียบความคิดเอาไว้ จัดระเบียบความคิดเอาไว้ฮะ เวลาที่จะใช้ขึ้นมาจำได้ก็ระวางไปตรงไหนหยิบมาใช้ได้ทันที นั้นการเก็บข้าวเก็บของเนี่ยคือจัดระเบียบนะฮะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็โยนตุ้มตุ้มตุ้มไว้จนกระทั่งไม่รู้เอ๊ะเอาไปวางไว้ตรงไหน <laughs> แล้วก็มาลื้อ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 แม้ว่าจะเจอได้ก็เหนื่อยแล้วทำไม่ไหวแล้ว <laughs> วิธีการต่างๆเราได้แล้วมาแล้วแต่ฮะจัดระเบียบ หรือใครจะใช้ขึ้นมาหยิบไปถูกต้องกล่องนี้ห่อนี้กองนั้นกองนั้นหน้าที่นั้นจำได้ นั่นคือการจัดระเบียบความคิดเอาไว้เวลาใช้ขึ้นมาปุ๊บหยิบออกมาใช้ได้ทันทีเลยอันนี้สำคัญมากเลย แม้ความเข้าใจของเราเหมือนกันเข้าใจแล้ว นะมีโอกาสจดได้จดอีกครับจดอีก จดได้จดอีกจดได้จดอีก นั่นคือการจัดระเบียบความคิดจัดไว้แล้วก็จริงแต่ซ้อมดูบ่อยๆมันก็จะทำให้เกิดความชำนาญ สะดวกในการหยิบมาใช้ได้ทันทีแม้ฉันใด อารมณ์ที่ปรากฏแก่เรา ควรจะเอาธัมมะข้อไหนมาใช้ เราก็สามารถจะหยิบยกธัมมะข้อนั้นมาใช้ได้ทันที เช่นนั่งอยู่ถูกด่ามาชี้หน้าเลยด่าเอาด่าหรืออย่างบางทีเนี่ย จับคอเลย กลางแม่น้ำนะฮะ หน้าท่าศิริราช มาจับคอเลยแล้วมันก็ถามว่า วิเชียรใช่ไหม มันกะเอาตายเลยนะ เราก็พอดีบัตรประจำตัวในกระเป๋าให้เขาดู ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ต้องพูดแล้วนะ ยกให้เขาดูเลย นั่นคือเหตุการณ์ เราสามารถที่จะนะฮะเข้าใจเขาว่าเขาอาจเข้าใจผิด เราก็เอาสิ่งที่ทำให้เขาเข้าใจถูกได้ทันที มาจากเขาจับมากูก็ต่อยมึงไปเลยอย่างเงี้ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผิดพลาด นะเราก็จัดระเบียบความคิดเอาไว้ ผมมักจะเป็นอย่างนี้ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ เห็นความดีของบัตรประจำตัวประชาชน ดูความสัจจริงเลยฮะถึงอยู่ในกระเป๋าเหมือนกันนะเอามาใส่นี่ก่อนเพราะว่าเกิดความเข้าใจผิดพลาดมาอะไรเนี่ย หยิบได้ทันทีเลยแล้วเราก็ไม่ต้องโกรธเขา แต่เขาก็ขอโทษเราก็ยิ้มให้เขา เขารู้สึกเขาปลอดภัยนะฮะ ใช่ไหมฮะเพราะเราให้ความปลอดภัยกับเขานี่เราไม่โกรธถ้าโกรธมีเรื่องเหมือนกัน <laughs> เขาก็ไม่ปลอดภัยทันทีเลย <laughs> อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าการจัดระเบียบความคิดอันปัญญาที่เราเรียนรู้อะไรเรียนรู้แล้วพยายาม นะฮะถึงจะเก็บไว้อย่างนี้แล้วเหมือนกันนะฮะเอามาสำรวจตรวจไว้เสมอ เวลาประสบการณ์อารมณ์ที่ควรจะหยิบมาใช้หยิบใช้ได้ทันทีนะฮะ หยิบใช้ได้ทันทีแม่นั่งอยู่เขาด่าเรา เราก็มีปัญญารู้ทันทีว่าใครนั่งฮะ รูปนั่งเห็นไหมฮะ เขาด่าใครเขาก็ด่ารูปนั่ง รูปนั่งมันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเราแล้วก็รู้ไปอีกรูปนั่งมันทำกรรมไม่ดีมามันถึงโดนด่าอย่างนี้ เราก็สบายใจขึ้นมาตั้งเยอะแยะเพราะเรามีของดีสามารถหยิบเอามาใช้ได้ทันที มีปัญญาต้องขยันใช้นะครับ เพราะปัญญายิ่งใช้ยิ่งดี มีเงินอย่าขยันใช้นะ เพราะยิ่งใช้ก็ยิ่งหมด <laughs> นี่ข้อคิด <laughs> มีปัญญาต้องขยันใช้ ขยันหยิบขยันตรวจตราไว้เสมอครับ เพราะยิ่งใช้ก็ยิ่งดีนะ อ้าวดูต่อ ตอนนี้วิญญาณที่ทำหน้าที่เกิด นะนอกจาก พิการแล้วยังมีวิญญาณที่ทำหน้าที่เกิดสมบูรณ์พูนสุขแต่ขาดปัญญาเห็นไหมครับร่างกายทุกสัดส่วน สวยถึงขนาดประกวดนางงามได้เชียวนะ แต่ขาดปัญญา นะอันนี้ก็ให้เราได้เข้าใจไว้ว่าปุญญาภิสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณที่ ไม่สมบูรณ์ทำให้เกิด ในสุคติพิการ วิญญาณที่ทำให้ปฏิสนธิสมบูรณ์แต่ขาดปัญญาเห็นไหมครับ วิญญาณที่ปฏิสนธิในสุคติที่สมบูรณ์ด้วยมีปัญญาด้วยเรียกกันว่าติเหตุกบุคคล มีปัญญาเกิดด้วย อย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ย แม้ผมเองก็เหมือนกัน ลองรู้นะครับ ว่าเราปฏิสนธิมาด้วยเหตุสอง คือไม่มีปัญญามาด้วย ต้องมาแสวงหาปัญญา ด้วยการเรียน นะฟังธรรมะศึกษาธรรมะค้นคว้าธรรมะพิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้าให้เข้าถึงเหตุผล ดังนั้นในขณะเรียนปัญญาก็เกิด ฟังธรรมะปัญญาก็เกิดพิจารณาธรรมะปัญญาเกิดแต่มันเป็นปัญญาในปัจจุบันไม่ใช่เป็นปัญญาในอดีต เพราะเราไม่มีปัญญาในอดีตเราจึงต้องมาแสวงหาปัญญาในปัจจุบัน เมื่อปัจจุบันนี้แสวงหาปัญญาได้แล้วปัญญาที่ได้ปัจจุบันก็จะนำปฏิสนธิในภพมาในภพหน้าที่ประกอบด้วยเหตุสามคือไตรเหตุ ตรงนี้แหละครับ อยู่ในฐานะเราท่านทั้งหลายเหมือนกันนะผมได้ปัญญามีความรู้มีความเข้าใจก็เอาปัญญาเอาความรู้ความเข้าใจเนี่ยมาแบ่งกัน รู้มากก็แบ่งให้มากรู้น้อยก็แบ่งให้น้อยไม่รู้เลยก็บอกไม่รู้หรอก <laughs> ไม่รู้หรอก ผมเคยเปรียบไปใช่ไหมครับคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนภูเขาหิมาลัย ส่วนตัวผมเหมือนมดตัวเล็กๆเดินไต่ภูเขาหิมาลัยไป <laughs> ไต่ไปถึงไหนก็รู้ได้แค่นั้นแหละ <laughs> ยังไม่รู้หมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เอาความรู้ความเข้าใจมาแบ่งปันกัน นะ มหาวิบากญาณสัมปยุตปฏิสนธิประกอบด้วยปัญญาครับ เรียกกันว่าปัญญาญาณสัมปยุต ถ้าหากว่าเราปฏิสนธิประกอบด้วยปัญญามานะฮะ แม้ฟังธรรมะ ก็ได้รู้แจ้งแทงตลอด แม้ปฏิบัติธรรมะก็เข้าถึงมรรคผล ทำฌานก็เข้าถึงฌานครับถ้าปฏิสนธิด้วยเหตุสามนะ นั่นอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยปฏิสนธิมาด้วยเหตุสามหรือเปล่า ลองดูสิครับไปนั่งทำสมาธิดู ศึกษาเรื่องสมาธิให้ดีให้แตกฉานไม่ผิดพลาดเลยแน่นอนเลยนะครับแม้อานาปานสติก็กำหนดลมที่กระทบ ตามรู้ลมกระทบ แหมพูดถึงตรงนี้ บอกตรงๆนะครับว่า จะบรรยายเรื่องมหาสติปัฏฐาน ในวันจันทร์เนี่ย ตำรามีอยู่แล้วแต่เป็นตำราที่ไม่ใช่พระไตรปิฎก พอไปดูพระไตรปิฎก สลดใจครับ สลดใจเพราะอะไรครับ อย่างผมเองก็ต้องยกย่องพระไตรปิฎก แต่หารู้ไหมว่าคำแปลที่มีในพระไตรปิฎกนั้น เกิดค้านเหตุผล ไม่ใช่แปลไม่ผิดไม่ใช่แปลว่าไม่ถูกนะฮะ แต่ค้านเหตุผล อย่างเช่น ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นภายใน ที่มีอยู่ในตัวเรา ลมหายใจเข้าใจออกที่มีอยู่ในตัวเราคือ เป็นภายใน เป็นกายภายใน ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่อยู่ในผู้อื่นเป็นกายภายนอก ท่านทั้งหลาย เวลาเราปฏิบัติธรรมไปเห็นลมหายใจของคนอื่นเขาได้ไหม เนี่ย เวลาปฏิบัติเนี่ยรู้ลมกระทบแล้วที่เขาบอกลมที่กำลังกระทบอยู่เนี่ยเป็นกายภายใน ส่วนลมที่กระทบอยู่ในคนอื่นเป็นกายภายนอก และประโยคต่อไปอ่ะรู้ทั้งภายในภายนอกอ่ะไปดูของคนอื่นก็ได้ไหมคะลมหายใจอ่ะ ผมก็นึกสลดใจว่าโถ แล้วคนเขาเกิดยึดพระไตรปิฎกมานั่งอ่าน เขาก็ต้องรู้ตามที่อ้าวพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วมันออกมาอย่างเงี้ยผมจะทำยังไง ตายแล้ว บาลีไม่ผิดแน่นอน แต่ผู้ที่เขาไปแปลออกมาเนี่ย เอาความคิดของตนเองไปใส่ไว้โดยที่ไม่เคยผ่านการปฏิบัติมาเลยท่านคิดว่าจะถูกต้องไหม นะแปลถูกต้องครับไม่ได้แปลผิดนะฮะแต่ถูกต้องตามในพิจารณาแต่เหตุผลแล้วฮะใช้ไม่ได้ นั่นคำเดียวแปลได้ตั้งหลายร้อยในใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคนรู้น้อยฮะแปลได้ในเดียว ถ้าเราเอาหลักตรงนี้มาพูดตุ๊บเนี่ย มันก็น่าสลดใจตรงที่ว่าแล้วคนที่ยึดพระไตรปิฎกมาปฏิบัติล่ะครับ ลมกระทบที่กำลังกระทบอยู่เนี่ยเป็นลมภายใน ที่เกิดขึ้นกับเราก็เป็นลมภายใน ที่เกิดขึ้นกับคนอื่นก็เป็นลมภายนอก และเราไปดูต่อไปสิครับ รู้ทั้งลมภายในรู้ทั้งลมภายนอกนะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามเราฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต